และแน่นอนค่ะ เรามาถึง osaka ทั้งทีนะคะ เราก็ต้องมาถ่ายกับ นี่เลย กูริโกะตรงนี้ ดีมากดีมากเจ๊ ข้างหลังอลินก็คือ ตุ๊กตาดารุมะเพียบเลย ทุกอย่างคือมัทฉะมากๆเนอะ ข้าวน้ำชามัทฉะคือทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็น element ของมัทฉะทั้งหมด อร่อยอร่อยมาได้เลย มันปูอยู่บนกระดองแล้วก็มีข้าว
เส้นยืนปู
เส้นเย็นฟู สวัสดีทุกคนจาก osaka นะคะทริปนี้ค่ะจะพาทุกคนไปกินกินแล้วก็เที่ยวกันนะคะ ด้วย vivo x300 Pro ทั้งทริปเลย เป็นไงบ้างอลินปีใหม่
หนาว
หนาวมากที่ osaka หนาวแล้วก็หิวมากๆไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเที่ยวดีกว่าไป มาถึงอรินเขาก็เริ่มเลย นี่คือสาเหตุในการมาทริปนี้นะคะ ก็คือราเมงมังกรสุดโปรดของนางนั่นเอง ยังไงคุณอริน คุณชอบร้านนี้มากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันมีอะไรแนะนำ
มันมีอยู่แค่สองเมนูหมายถึงมันก็มีเมนูเดียวแค่ปริมาณหมูไม่เท่ากัน แต่ว่ามันเผ็ด
เดี๋ยวไปดู เอามาหนึ่งเอาหมูน้อยนี่เรากดนะ แล้วเราก็ ใส่เป็นสองคน ปึ๊บมาได้แล้วเรียบร้อย ว้าวน่ากินมากไหนปรุงคุณปรุงสิ มันต้องใส่อะไรบ้างคะเราก็ตักใส่ได้เลยเงี้ยเหรอ
ใช่
อันนี้คือเครื่องเคียงที่ฟรีคิดว่าคนไทยหลายคนน่าจะเคยมากินร้านนี้แหละ ต้องใส่เยอะๆนะ อร่อย แล้วก็ใส่อันนี้ไปด้วย อันนี้คือกุยช่าย อันนี้คือกิมจิ ว้าว นี่มาแล้วเรียบร้อย ว้าวคลุกแล้วดูดีมาก ไหนลองชิมให้ดูหน่อยว่าเป็นไงบ้าง อันนี้คือมื้อแรกของปี 2026 เลยนะ มันขนาดนั้นเหรอ เวอร์มาก เวอร์มาก <laughs> เฮ้ยหิวว่ากินดีกว่า มาเดี๋ยวลองชิมดูบ้างนะคะ เองแอบชิมมาแล้วแหละ อร่อยมากเลยอ่ะ เส้นดีนะ แล้วก็ ด้วยความที่มันกินใบนี่เข้าไปค่ะ กิมจิกุยช่ายแล้วมันจะมีความแบบจัดจ้านมากยิ่งขึ้น แล้วน้ำซุปก็คือกินตอนเช้าเนี่ย อากาศหนาวๆคือ fresh มาก เลิศเลิศเลิศ และแน่นอนค่ะ เรามาถึง osaka ทั้งทีนะคะ เราก็ต้องมาถ่ายกับ นี่เลย กูริโกะตรงนี้นี่ซึ่งเราเพิ่งมาถึง แล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวอยู่ใกล้ๆโรงแรมเดี๋ยวแวะมาใหม่ได้ ระหว่างอรินช้อปปิ้งอยู่ก็หิวนะคะ เอาสักหน่อย นี่ ร้านดังเลย ดูคิวซะก่อน มาแล้วทุกคนในที่สุดก็ได้กินนะคะนี่ น่ากินมากเลย เดี๋ยวลองชิมซิมาแบบร้อนๆนะเพิ่งปรุงสุกๆเลย ขอคุยนี่ให้ดูก่อนว่าปลาหมึก ชิ้นใหญ่ไหม โอ้ร้อนมาก นี่ปลาหมึกชิ้นประมาณเท่านี้นะคะอันนี้ปลาหมึกนะทีนี้ชิมอ่ะ อร่อยมันมีความหอมของปลาหมึกนะคะ แล้วก็ตัวแป้งก็จะแบบนิ่มๆนิดนึง อันนี้มันเหมือนเป็นแบบโซนกินดื่มของแถวอุเมดะเปิดใหม่ นี่ก็จะมีตรงนี้ ก็มีตรงนู้นเพียบเลย ตอนนี้นะคะ หิวข้าวก็เลย มาเจอหนึ่งร้านนะ อยู่ในโยโดบาชินี่แหละ อุเมดะนะคะ ก็ อันนี้เขาบอกว่ามันมี English menu นี่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะสั่งซูชิมากินสักหน่อย เดี๋ยวเราค่อยไปต่อกัน มาแล้วเรียบร้อยนี่ของอุ้มเป็น sea urchin นะคะ เป็นอูนิ แล้วก็มีเป็นออ scallop เนาะโฮตาเตะค่ะ แล้วก็มีเป็น hand roll สองคำโอ้ยหิวกินดีกว่า ดีมากดีมากโอเค อืม อร่อย เออชินเออชินเออชินนิดนึง ข้าวเนี่ย ทำงานดีเลย อร่อย คืออย่างนี้ที่ไทยเนี่ยเวลากินอูนิมันจะชอบมีกลิ่นใช่ปะแต่ว่าที่ญี่ปุ่นอ่ะ มันจะไม่มีกลิ่น พุ่งออกมาเว้ยมันจะแบบ balance ได้ดีมาก ดูดิแล้วอันนี้เป็นแบบ hand roll มาแบบนี้ ใส่ soy sauce เข้าไปนิดนึงแล้วก็หมับได้เลย ฟินมาก มีมาตามได้เลยใครมาเดินโยโดบาชิช้อปปิ้ง ก็คือจนดึกจนดื่นนะคะยังไม่ได้เข้าโรงแรมเลย <laughs> ง่วงก็ง่วงนะ แต่ว่า อยากจะกินต่อไปเรื่อยๆ คนเพียบเลยนะ นี่วันที่2นะคะ เห็นแดดแรงแบบนี้ค่ะ แต่ว่าหนาวนะ เราอยู่กันที่เมืองนี่เลยมิโนะนะคะ นั่งรถไฟมาปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่วัดคัตสึจิ เราจะไปเจอกับตุ๊กตาเลยนะ
ดารุมะ
ดารุมะเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นนะคะวัดที่เกี่ยวกับเรื่องของชัยชนะ ต้นปีแบบนี้เราจะต้องได้ชัยชนะแน่นอนไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า นี่คันนี้นะคะ แพลตฟอร์ม8โอ้โห คนเพียบเลย ต้องรับเลยป่ะ
本年の福笹をお授かりになり、勝ち福巡りにご参加ください。
มาถึงแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน ว่าเป็นยังไงบ้างนี่เขาให้ เป็นเหมือนก้านไม้ปะ ที่เขียนไว้ว่าปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะคะ ซึ่ง เอาจริงๆตอนนี้ไม่รู้หรอกว่าเอาไปทำอะไร อุ้ยแต่วัดสวยมาก แกดูดิ กับอากาศ feel like -2 โคตรหนาว แล้วเขาบอกว่าบ่ายๆหิมะอาจจะตกได้นะ เดี๋ยวเราไปตามหาตุ๊กตาดารุมะกันดีกว่า ในที่สุดมาถึงแล้ว ข้างหลังอลินก็คือ ตุ๊กตาดารุมะเพียบเลย นี่ให้ดูรอบๆนะคะ นี่จะเป็น photo spot เอาไว้ถ่ายรูปได้ แบบนี้น่ารักมาก
เนื่องจากเป็นรูทเดียวกันเนาะก็เข้าใจง่ายว่าดอกไม้ธูปเทียนตามศรัทธารับได้ที่ตรงนู้นเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากไหว้พระประจำวันนี่ก็หยอดเหรียญไหว้พระประจำวัน แล้วก็ตีระฆังตรงนี้3 ทีเอาฤกษ์เอาชัยวันปีใหม่สวัสดีค่ะ วัดนี้เป็นวัดเรื่องอะไรคะ
เรื่องของชัยชนะค่ะ
ค่ะ ก็จะมีตุ๊กตาดารุมะเป็นสัญลักษณ์ วิธีการก็คือเราจะไปซื้อตุ๊กตาดารุมะมาค่ะ
ซื้อเสร็จ
เขียนพรที่เราอยากได้1ข้อเท่านั้น จุดธูปไหว้ปักธูปแล้วก็
วนตามเข็มนาฬิกา
วนตามเข็มนาฬิกา3รอบ เสร็จแล้วเราจะมาเอาสีเมจิกวาดตาวาดแค่ข้างเดียวก่อนนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็ไปวางไว้ แต่ว่าส่วนใหญ่จะให้เอากลับไปเนาะ แล้วพอนั้นสำเร็จเราก็จะกลับมาวาดตุ๊กตาแล้วก็วางไว้ที่วัดค่ะ ทุกๆสิ้นปีเขาก็จะรวบรวมนะคะ แล้วก็เอาไปเหมือนทำพิธีเผา
อ่าฮะไปงั้นเราไปซื้อดีกว่าโอเคเราได้กันมาแล้วไหนอลินโชว์ของตัวเองสิ อันนี้คือ 3,000 เยนนะคะ 3,000 เยน แล้วเดี๋ยวตอนนี้ก็จะเขียนก่อน 1 ข้อเท่านั้นที่อลินอยากได้ในปีนี้เรื่องของชัยชนะแน่ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไหม แล้วก็อันนี้ของโอม ขอเขียนก่อน เขาเรียกอะไรนะทำนาย
ดารุมะโชคดี
ดารุมะโชคดี
เหมือนฟอร์จูนคุกกี้แต่นี่เป็น
มาเปิดเลย เปิดมาอ่านออกไหม ไม่เดี๋ยวให้ AI ช่วย ว้าว อ่านไม่ออก เดี๋ยวเปิดว่างตอนสุดท้าย เราจะวาดนะคะ ลูกตา ข้างขวาก็คือฝั่งซ้ายของเรา ฝั่งขวาของดารุมะ ไว้แบบนี้
ต้องวาดเต็มเลยไหม
วาดเต็มเลย วาดเต็ม
วาดเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นไม่ได้
แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่สะดวกค่ะ จะวาดขนตาก็ได้ปะ
แล้วแต่เราเนี่ยเหรอ
น่าจะแล้วแต่เรานะ เรียบร้อยของอริน นี่ เสร็จกิจกรรมเรียบร้อย เราก็มาตั้งตุ๊กตาดารุมะตัวน้อยนะคะ ไว้ตรงนี้ แล้วเราก็เอาที่เราเขียนเมื่อกี้ เอากลับบ้านไป
ใช่
แล้วเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวรอดูว่าจะกลับมาวาดตาอีกข้างหนึ่งแล้วมาวางไหมนะ อันนี้ก็ใครว่างๆนะแวะมาได้ ห่างจาก OSAKA แค่ชั่วโมงเดียวมาง่ายมาก นั่งรถไฟมาแล้วก็มาต่อรถบัสนะ
วิวสวยมาก
เลิศมากแล้วก็อากาศดีสุดๆไปเลย เดี๋ยวไว้ต่อ หลังจากที่เราไปไหว้พระเสร็จนะคะ ได้ตุ๊กตาดารุมะกลับบ้านแล้ว เราหิวมาก เราก็เลยมาหาของกินกันที่สถานี ตรงนี้แหละ เราได้อะไรเรน
Taste of Osaka
นางพูดประโยคนี้ไปตลอด ก็จะเป็นพวกแบบ
นี่ เราจะโชว์ให้ดูเราจะโชว์ให้ดู
ให้ดู มันจะมีโอโคโนมิยาก
นี่ก็เป็นแบบเหมือนแพนเค้
ิ
กกะหล่ำปีอ่ะ
แล้วก็ที่เราสั่งไปเนี่ย คือเป็นเมนูพวก
นี่
หอยนี่เราสั่งนี้ไป
ใช่หอยนางรมผัดกะหล่ำปี
2 อันเลย แล้วก็ผัด แล้วก็สั่งอันนี้ใช่ป่ะ
สั่งอันนี้ไปสั่งอันนี้ไป
เดี๋ยวรอดู มากเขามีป้ายนี้มาให้นะ แล้วก็บอกว่าทำเองสิแก หิวนัก ก็ทำเอง
แล้วก็ใส่ซอส
ราดเลยราดเลย
นะคะ
ราดเลยลุย
เขาบอกสั่ง2 อันซะด้วย
ตอนนี้หิวจะเป็นลมแล้วทุกคน เอาไงกินได้แล้วมั้ง ไม่รู้สุกหรือยัง แต่ว่า ดูดีมาก คุณนรินทร์เป็นคนคลุกให้ แต่ว่าร้อนมากเลยอ่ะ ชิมผักก่อนแล้วกันนะ มันจะมาพร้อมกับผักแบบนี้นะคะ ดูดีมาก จะบอกว่านอกจากความหอมของซอสหอยนางรมแล้วอ่ะ มันก็มีความหอมของหอยนางรมจริงๆด้วย เดี๋ยวชิมหอยนางรมนะ ควรจะต้องสั่งมาอีกสัก4จาน มาอีกหนึ่งอย่าง ยากิโซบะจ้า ก็คือกินปากมันลืมถ่ายเลย อันนี้คือยากิโซบะนะคะ มีหมู3ชั้นเนาะ มีกุ้ง นี่ แล้วก็จะมีเป็นผักมาให้ ชิมให้ดู อร่อย เส้นเนี่ยเคลือบซอสมาได้ดีนะ แล้วก็เหนียว เด้งแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันแข็งอ่ะ เพราะฉะนั้นอร่อยเลย แล้วก็หมู3ชั้นนะ หมูนุ่ม เป็นอีกร้านที่ฝากท้องไม่ได้อ่ะทุกคน ใช่แล้วทุกคน ได้มาอีกแล้วนี่เป็น My Melody นะคะ เวอร์ชันใหม่ล่าสุด คือตัวที่แล้วอ่ะ ไปอยู่บ้านนกขมิ้นหมดเลย เพราะว่าย้ายบ้านใช่ป่ะ มาถึงนี่ก็ตอนแรกว่าจะไม่เล่น แต่ว่าเห็นตัวนี้น่ารักมากเลย ก็เลยจัดมา1ตัวนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเอากลับยังไงดีวะเนี่ยใหญ่มากเลย สวัสดีวันที่3นะคะ วันนี้เราอยู่ที่เมือง
อูจิ
เมืองนี้เนี่ยคน request คือคนนี้เพราะเขาชอบชามาก เมืองนี้เป็นเมืองแห่งมัทฉะเลย เขาก็จะมีแบบร้านเก่าแก่โบราณหลากหลายร้อยปี แต่ว่าวันนี้เรามาวันที่ 3 มกราคม เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันเหลืออะไรเปิดบ้าง เดินมาหลายนาทีแล้ว คือมันต้องข้ามสะพานนี้มาก่อน แต่ว่าเรายังถ่ายรูปกันไม่หยุดเลย
ใช่เพราะว่าวันนี้แสงสวยมาก
นี่ดูฟ้าดิ ฟ้านี่คือไม่ต้องปรุงแต่งเลยนะ แล้วก็สดใสมาก อากาศกำลังดี พอมันโดนแดดเนี่ยมันก็จะไม่หนาวเกินไป ไม่เหมือนเมื่อวาน โอ้โหเมืองนี้น่ารักมากแก เจอแก๊งนกเป็ดน้ำเนี่ย นี่หรือเปล่าทางเข้าอ่ะ ก็น่าจะใช่นะ แล้วนะคะ ร้านแรกของเรา อันนี้เป็นอูจิมัทฉะ with ไอศครีม ทุกอย่างคือมัทฉะมากๆเนอะ ไหนคุณเรียนชิมสิ เป็นไงคะเข้มไหม
ไม่เค็มไม่มีรสเลย
อ้าว
ไม่
ชิวๆ
ชิว
เมื่อกี้กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้ว อร่อยมาก แก อร่อยแบบไม่น่าเชื่อแล้วเรตติ้งร้านนี้ดีด้วยเนาะ
จ้ะ
ข้างนอกเนี่ยมันเป็นแบบเหมือน gift shop
อืม
มีของแบบขาย แต่ว่าพอเข้าไปข้างในใช่ป่ะ ก็จะเจอเป็นเหมือนแบบเป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นร้านอาหารด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มาเนาะ Uji ก็สามารถมาร้านนี้ได้เลยเนี่ย ข้างหลังอลินตรงนี้ เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ อร่อยมาก ชาห้างอร่อยนะ มาโบโทฟุ แล้วก็จะมีอลินกินอะไรนะ
ข้าวน้ำชา
ข้าวน้ำชามัทฉะ คือทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็น element ของมัทฉะทั้งหมด อร่อยอร่อยมาได้เลย
ถ้าลองดมสองอันอะกลิ่นมันต่างกันอยู่นะ
เหรอ
อืม
มันเท่าไหร่นะ
2,376
อันนี้ 4,536 เยน มันต่างกันไงอะ
ดมมากๆก็ไม่รู้
สรุปเมื่อกี้คุณได้ชาอะไรมาคะ
มัทฉะค่ะ
มัทฉะ
เกรด กลางกลางอันนึงแล้วก็ ค่อนไปทางดี <laughs> หนึ่งอันแต่ว่าอันที่ดีที่สุด30 กรัมมัน10,000 กว่าเยนคิดว่ายังไม่ไหวคอ <laughs> คอไม่ถึง
<laughs> หลังจากที่เราเดินเส้นนะคะ ที่เราไปวัดมาแล้วเนาะ อันนี้เป็นอีกเส้นหนึ่งที่อยู่คู่ขนานกัน ปรากฏว่าร้านเยอะนะ มีทั้งร้านอาหาร ร้านขนมเนาะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะแบบ original ต้องไปเส้นเมื่อกี้ สวัสดีเช้าวันที่ 4 นะคะ จาก Osaka Station ด้านหลังตรงนี้ก็คือเดี๋ยวเรากำลังขึ้น JR เนี่ยไปคิโนซากิออนเซ็นนะคะ บอกนิดนึงว่าสำหรับใครที่อาจจะอยากออกนอกเมืองแล้วฝากกระเป๋าเนาะ ด้านหน้าเดี๋ยวอุ้มพาไปดูว่ามันจะมีล็อกเกอร์ที่สามารถใช้บัตรเครดิตได้นะ ใช้บัตรวีซ่ามาสเตอร์การ์ดได้ เดี๋ยวพาไปดู นี่อันนี้ก็คือตู้ที่เราสามารถมาฝากกระเป๋า อันเนี้ยกระเป๋าใบใหญ่สุดอุ้มอ่ะใส่ได้นะ แล้วก็กระเป๋าใบ กลางก็ใส่ได้อันนี้ นะคะ24 ชั่วโมง ใบใหญ่ 1,800 เยน ถ้าเป็นใบกลางก็จะอยู่ที่ 1,200 เยน จริงๆ ตู้นี้เขามีบริการส่งกระเป๋าไปให้ที่โรงแรมด้วย แต่ว่านี้เราไม่ได้ส่งเนาะ มันจะอยู่ข้างหน้าตรงนี้เลย Osaka Station ซากุระบาชิเกต นี่
7号車です。グリーン車は1号車の前寄り、最後の車両。
ตอนนี้นะคะ เรามาถึงเมืองคิโนซากิออนเซ็นแล้วเลนทำไมหิมะตก หิมะตกไปน่าจะเมื่อวาน หรือ2 วันที่ผ่านมา
ก่อน
นี่คือด้านหน้าสถานีเลย นี่สถานีหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าแบบนี้ เดี๋ยวเรากำลังจะ เดินไป
โรงแรม
โรงแรมประมาณ 350 เมตร นี่ให้ดูบรรยากาศของเมือง น่ารักมากน่าไหมไป น่ารักมาก น่ารักและหนาวมากแก ร้านน่ารักนะ ตลอดทางไปหมดเลย เล็ก ว้าว มันปูอยู่บนกระดองแล้วก็มีข้าว
เครื่องดื่มปู
เครื่องดื่มปู ชิมชิมชิม มีชีสด้วย อร่อยมาก มันจะเป็นข้าวอย่างนี้นะแล้วก็มันปูอยู่ข้างบน นิ่มๆ นี่คืออะไรคะคุณ
ร้านโดนัทค่ะ
อันนี้มันจะเป็น สูตรเลยนะ
ดั้งเดิม original
original อันนี้เป็นแบบเต้าเจี้ยวเข้มข้นพิเศษ
ใช่อันนี้ไม่รู้อันนั้นน่าจะใช่
อันนั้นน่าจะชาเขียว เดี๋ยวมารอชิมรสชาติกันทอดใหม่ๆ
นิดนึง
เมื่อกี้กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแต่ว่าไม่ได้ถ่ายเพราะว่าหิวมากร้านนี้อร่อยนะออกมาจากสถานีเนี่ยอยู่ทางขวาๆหน่อยแล้วก็มันจะมีเดี๋ยวขึ้นรูปประกอบให้ละกันปูดีเลยปูที่เป็นซาชิมินะก็คือมันจะกินได้เฉพาะเนี่ยช่วงเดือนพฤศจิกาจนถึงมีนาคมเท่านั้นก็เป็นพิเศษสำหรับเมืองนี้เลยปะไปกันต่อ
プール中央。さあ、いきなり注目。大きな体をステージの上へと広げて皆さんに。突然バンドウイルカがね、いいところ見せてくれてたんですから。
โอเค เช็คอินเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพามา room tour นิดนึงละกันโรงแรมนี้ทำเลดีมากเพราะอะไร ด้านหน้าใครเคยเห็นนะคะ รูปที่เป็นของเมืองนี้ไฮไลท์สำคัญก็คือตรงแม่น้ำใช่ป่ะ นี่คืออยู่ติดกับเส้นนั้นเลยนะ แล้วก็เดินมาจาก รถไฟเนี่ยประมาณแค่ 300 เมตรประมาณนี้ไม่ไกลเลยนะทุกคน แล้วก็ห้องใหญ่มาก นี่ให้ดูห้อง ดู ห้องก็คือไซส์นี้เลย คืออารมณ์เดียวกับเรียวกัง แต่ว่าเป็นเรียวกังที่แบบพัฒนาขึ้นมามีเตียงแล้วนะคะโครงสร้างเนี่ยใหม่มากๆทุกอย่างเนาะเขาเพิ่งปรับปรุง แต่ว่าจริงๆแล้วอะตึกเนี้ยประมาณ 80 กว่าปีแล้ว มาที่นี่นะ คุณก็สามารถที่จะไปเข้าออนเซ็นนะคะ ทุกที่ ในเมืองนี้ได้ฟรีนะคะนี่จะมีทั้งหมด 6 ออนเซ็นนี่6ออนเซ็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปกันแต่ว่าตอนที่ไปออนเซ็นจะถ่ายไม่ได้นะทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะคะที่นี่ก็จะมีเป็น private ออนเซ็นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะสัมผัสทั้งความ private แล้วก็สัมผัสแบบคิโนซากินะคะออนเซ็นครบทุกอันเนี่ยก็ต้องมาแบบนี้อ๋อแต่บอกก่อนนิดนึงว่าก็คือห้องที่เราจองมาเนี่ยจะมีเฉพาะห้องน้ำนะคะ จะไม่มี shower room ค่ะเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยออกแบบมาให้ไปออนเซ็นกันอยู่แล้ว เดี๋ยวไปออนเซ็นกันดีกว่า นี่นะคะ โรงแรมเรา โอ้ดูสิอยู่ติดกับ แม่น้ำหน้าๆเลยที่บอกว่ามันสวยมากๆ เมื่อกี้เราไปกินข้าวกันมาเสร็จเรียบร้อยไม่ได้ถ่ายเลย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเรากำลังจะกลับเข้าเมืองกันแล้วเป็นไงบ้างเมืองนี้
ดีค่ะ เมื่อคืนออนเซ็นเป็นยังไงคะ
ร้อนมากแต่ว่าฟินเนาะ
ใช่
จากที่เราแบบเดินเยอะปวดแขนปวดหลังอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีขึ้นมากแล้วก็ที่นี่อ่ะ private onsen เขานะคะก็มีทั้งออนเซ็นแล้วก็มีทั้งซาวน่าเนี่ยในที่เดียวเลย
ใช่แล้ว
หรือว่าถ้าใครเนี่ยจะไปรอบๆใช่ไหมด้านหลังอุ้มข้างหลังตรงเนี้ยนี่คือทางเดินไปออนเซ็นทั้งหมดเลยนะคะก็เดินไปใกล้ๆมีทั้งหมด6แห่งนะตอนนี้ก็มันจะมีวันที่เปิดวันที่ปิดอยู่ยังไงก็เช็คก่อนมาละกันนั่นคือ ropeway อุ้ยหิมะด้วยเดี๋ยวถ้าสมมุติเราอาจจะขึ้นไป ropeway เดี๋ยวดูก่อนแต่ว่ายังไงมาได้เลยเมืองนี้น่ารักมาก เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะเดี๋ยวเราซูมให้ดู ไปที่ 3.5 เท่ากัน นี่ 3.6 เท่า มาที่ 10 เท่านะคะซูมสุดที่ 20 เท่าน่ารักมากเดี๋ยวให้ดูภาพนิ่งมันจะชัดกว่านี้ มาถึงที่นี่ทั้งทีเราต้องกินอะไรเลน
ไข่ลวกค่ะ
เขาเรียกว่าออนเซ็นทามาโกะอ่ะเราไปทำกันดีกว่าเราซื้อไข่มานะคะ2ฟองแล้วก็
ไข่ต้มออนเซ็น
อันนี้เขาจะเป็นวิธีของเขาก็คือ
ใช่เราก็หย่อนลงไป
จะต้องหย่อนลงไป
นี่แล้วเราก็ผูกเชือก
นี่แล้วก็ผูกเชือกไว้แบบนี้
เดี๋ยวเอาเชือกก่อน
แล้วเราก็จะจับเวลา
นี่ผูกเชือก
เขาบอกว่า
9 นาทีค่ะ
9 นาที ตอนนี้คือ เกือบเกือบเลข10ก็ประมาณเกือบเกือบเลข12
ใช่
โอเค ถึงเวลา เดี๋ยว
ระวังนะคะท่านผู้ชม
นี่คือออนเซ็นที่เราไปต้มเหรอ เมื่อวานก็ร้อนนะที่เราลงไปจุ่มมาแล้วมาแล้ว
นี
เง่ี้ยวไป
ต้องล้างน้ำก่อน
น้ำหนึ่งเทงั้นเดี๋ยวเราไปตอกกันข้างใน
ตั้งอย่างนี้ ตั้งอย่างนี้ ตอกทานกัน เสร็จปุ๊บ อย่างนี้ใช่ไหม
อืม
National เลย
อุ้ย อุ้ย
นี่
นี
ออกไหม
่
ยัง
อีกทีสิ
อีกที
อุ้ยแตก่
นี
แรงมาก กินได้
น้ำปีแบบนี้
これなに？
อืม
これは？
อุ้ยอร่อยนะใส่เกลือเยอะหน่อย ภารกิจสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือการมากินข้าวราดแกงกะหรี่ที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดใน osaka อลิน ตอนนี้ 11 โมงใช่ไหม คนมาต่อคิวกัน ร้านเปิด 11 โมงครึ่งนะคะ นี่คนญี่ปุ่นมาต่อคิวกัน คือมันจะมีทั้งหมด2สาขา สาขาเนี้ยเขาบอกว่าใครไม่อยากหนาวนะ แล้วก็คนน้อยหน่อยก็ให้มาอยู่ตรงอิโตะบิลดิ้งชั้น BF นะคะ อยู่ตรงหน้าทางเข้าไอ้นี่เลย เมโทรด้านหลังนี้ เดี๋ยวมารอดูกันว่าเป็นไง เขาเปิด 11 โมงครึ่ง 11 โมงครึ่งพอดีเป๊ะ เข้าร้านแล้วนะคะ จู อันนี้คือเมนูนะคะ ก็จะมีให้เลือกเบสด้านบนแกงกะหรี่ มี หมูทอดเนาะ มีเป็น fried eggplant แล้วก็เป็นชีส แล้วก็เพิ่ม extra topping ได้ นี่ แล้วก็เพิ่มไปเพียบเลย ありがとうございます ว้าวน่ากินมาก โอเค อันนี้ของอุ้มนะคะ มีเป็น eggplant เป็นไข่เนาะ แล้วก็เป็นกุ้ง ส่วนของพี่บีมเป็นกุ้ง แล้วก็หมูทงคัตสึอร่อยไหมเดน
อร่อย
เป็นไงบ้าง
เผ็ดรสจัด แล้วก็อมหวาน แต่ว่ามีความเผ็ดอ่ะ มันก็ไม่เลี่ยน
ถึงเวลาชิมบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มจาก ข้าวกับ เคอรี่ก่อน นุ่มนวลเลยอะ
ดีเลย
แล้วก็เผ็ดกำลังดี ลอง eggplant อร่อย ร้านนี้เขาให้สั่งปุ๊บสั่งได้รอบเดียวนะคะ อร่อยหมดเลย ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วมาสรุปทริปนิดนึงสำหรับ osaka ทริปนี้นะคะ เราออกต่างจังหวัดหลายวันเหมือนกันนะ ไป Uji นะ ไป Kinosaki Onsen นะคะ แล้วก็ออกไปที่วัดคัตสึจิด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย 6 วันไม่พอทุกคนถึงจะมาถึงเช้านะคะ วันแรกมันก็ง่วงมากใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติใครมีแผนจะออกเดินทางแบบเยอะแบบวูบนะคะ ให้มามากวันกว่านี้ 7 วัน 8 วันแบบนี้ก็ได้เนาะ และอย่างหนึ่งก็คือทริปนี้รูปทั้งหมดเนี่ยถ่ายจากตัวเครื่องนี้นะคะ vivo X300 Pro เนาะ vivo X300 Pro เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติใครรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะพกมือถือเครื่องเดียวมาถ่ายทั้งรูปถ่ายทั้งวิดีโอที่ทุกคนเห็นกันอยู่ในนี้ คลิปทั้งหมดนะคะ ถ่ายจาก vivo x300 Pro เครื่องนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคุณภาพเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับเองคือตอบโจทย์มากๆ โดยเฉพาะนะคะการถ่ายภาพ portrait หลายๆคนเนี่ยจะยังพกกล้องอยู่ใช่ป่ะแต่ว่าถ้าใครเนี่ยใช้ตัว X300 Pro นะคะ ถ้าคุณชอบแบบจบหลังกล้องมีตัวไซส์นะคะ มีความใสของภาพมีอะไรแบบนี้เข้ามาช่วย vivo ตอบโจทย์คุณ 100% แน่นอน แล้วถ้าใครเนี่ยชอบไปปรับแต่งต่อนิดหน่อย คุณก็ยังได้ภาพออกมานะคะ มีโทนที่เป็นเอกลักษณ์นะ คุณสามารถใช้โทนที่แบบออกฟิล์มหน่อยๆนะคะทำให้ออกมาเก๋กว่าคนอื่นเขาแน่นอน ส่วนงานวิดีโอนะคะ ก็อย่างที่เห็นกันเนาะไม่ว่าจะเป็นมุมมอง skin tone เลยเอยก็ตามนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพเสียง ตัวนี้เนี่ยมีการโฟกัสเสียงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถใช้ได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องต่อนะไมค์เสริมค่ะ ทั้งหมดทั้งปวงนี่คืออุ้มและทริป osaka 5 6 วัน 6 วัน 5 คืนนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันไปแล้ว บ๊ายบาย